สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นสิงคโปร์นะครับหุ้นสิงคโปร์ของวันที่ 25 นะครับตุลาคม 2566 นะครับสำหรับหุ้นสิงคโปร์ก็เป็นคลิปสั้น 1 นาทีเท่านั้นนะครับจะมาลงให้ทุกวันทุกวันเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับหุ้นสิงคโปร์นะครับออกช่วงเย็นๆนะบ่ายๆนะอ่ะมีอันนี้มีตามนี้แหละครับเด่นนะครับ 890 นะครับ วันที่ 25 ตุลาคม 2566 นะครับหุ้นสิงคโปร์นะครับ 890 นะครับเน้นที่ 9 กับ 0 นะ 19 29 39 49 59 ไปกลับด้วยนะ 10 20 30 40 50 ไปกลับด้วยนะครับ 8 คือตัวรองนะครับ ชุดวิน 1 2 3 4 5 0 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ8 กับ 9 กับ 0 นะครับ เน้นที่ 9 กับ 0 ลูดวิ่งนะครับ ตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮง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 นะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ โชคดี